เอาขอชิบางสิ one two go three two one ไป วันนี้ วันนี้หร้อยหร้อยหร้อยบายเชฟโรจน์ก็จะพาไปจับหน่อไม้นะคะคุณผู้ชมขาไปดูหน่อไม้กันค่ะคุณผู้ชมขาเรามาอีกซอยหนึ่งค่ะอุ้ยเราจะเจอผู้คนที่แปลกๆไปนะแต่เราก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้อะไรกับเรา แต่เราก็อะไรกับเขาอยู่นะใช่ใช่ใช่เราต้องอะไรกับเขาอยู่ใช่เออแล้วก็มาค่ะมายังไงเราก็ต้องผ่านวัดนะคะ ผ่านวัดค่ะแพนแพนไปแพนไปที่วัดค่ะแพนไปวัดค่ะแพนค่ะ เราผ่านวัดค่ะ ที่ที่ดินของเรามันก็มีวัดนะคะเราก็ต้องแพนผ่านวัดนะคะคุณผู้ชมค่ะเออเราจะผ่านวัดมาก่อนแล้วก็สักการะอ้ายตัวเล็กตัวน้อยน่ารักจังเลยนี่คือจะเป็นวาลงแบบวาลงยอดของที่ค่ะแล้วก็ซื้อไว้นะคะซื้อไม่เยอะหรอกค่ะสามสี่ล้านนี่แหละค่ะอยากขายอยู่ค่ะห้าล้านค่ะอ๋อเหรอไม่ขายค่ะ เชฟรถไม่ขายเชฟรถจะขายเจ็ดล้านค่ะอ๋อเหรอไม่นะ